อ่ะก่อนอื่นเลยก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมปาวานสีส้มกับในเกม Minecraft Pixelmon อย่างเช่นเคย ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนเลยว่า ผมหาทางกลับบ้านได้แล้ว บ้านเก่าของเรานี่ที่เราปลูกแอปพลิคอนไว้ ส่วนข่าวร้ายที่ผมจะมาบอกคือ <laughs> จำครั้งที่แล้วที่เราเล่นไปถึงไหนได้ไหมครับ คือผมได้ลองเข้ามาเล่นแบบเข้ามาเล่นแบบขำๆนะ แต่ว่ามันไม่ขำตรงนี้ผมตายสิ นี่ ผมได้ค้นพบความลับ จริงๆก็ไม่ลับไปหรอกแต่ผมไม่รู้ ครั้งนั้นผมก็ได้ลองขี่แล้ว แต่ว่า ลองไปย้อนไปดูอีกทีนึง ผมก็ถือบล็อกอยู่ไม่ได้ใช้มือเปล่าอะ จริงๆมันก็ขี่ได้นะ ไทโฟซันเนี่ย เนี่ยแหละ แต่เพราะไอ้ตัวนี่แหละทำให้ผมต้องเสียของทั้งหมดไป อ่า แล้วก็ดีอย่างหนึ่งคือเราหาทางกลับบ้านได้ อ่า เนี่ยแหละ ข้อดีของมัน ผมก็ยังบังคับไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ก็เลยตกตายเลยทีเดียว <laughs> อ่ะ ก็วันนี้เป้าหมายของเราก็จะ มุ่งไปที่การ ขุดแร่ ขุดพวกถ่าน พวกเหล็ก พวกอลูมิเนียมมาทำเป็นโปเกบอลกัน อ่า ตอนนี้เลยผมก็ต้องขอตัวไปหาวัตถุดิบก่อน แล้วเราไป จับโปเกบอลพร้อมๆกันเลยนะครับ อ่ะ ก็หลังจากผมได้ลงไป ขุดไม้ตัดเหมือง เอ้ย ไม่ใช่สิ ขุดเหมืองตัดไม้ อ่ะ จนได้มาก็ได้มาประมาณนี้ เราโชคดีมากก็ได้ diamond มาด้วย แต่ผมก็ยังไม่รู้วิธี craft อะไรต่างๆที่ใช้ diamond ในโปเกมอน ไม่ใช่สิ ในพิกเซลมอนเลย ก็ เดี๋ยวลองไปหาข้อมูลดูแล้วกัน ก็ได้มาประมาณนี้ อ่า น่าจะพอ สมควรเลยล่ะ น่าจะทำบอลได้เยอะพอสมควรเลยล่ะ อ่ะ ไปดู apricorn ที่ปลูกไว้กันบ้าง โห ก็โห ก็โตเกือบหมดแล้วนะ เกือบทุกต้นแล้ว ก็เก็บ น่าจะได้บอลหลายลูกแล้วล่ะวันนี้ โอเค ส่วนสถานที่ที่ไปขุดเหมืองก็ไม่ใกล้ไม่ไกลเท่าไหร่นะ ก็เหมืองที่ผมเคยขุดไว้ครั้งแรก แต่ผมขุดลงไปลึกมาก ก็ใช้เวลาพอสมควรเลยแหละเนี่ย ลึกมากๆ อ่าปะ เราก็มาเริ่มทำ ไอ้นี่กันเลยดีกว่า โปเกบอลตอนนี้ก็ต้องเผาก่อน อ่าทำเฟอร์นันเยอะเลยดีกว่า อ่า แล้วอีกเรื่องนึงที่อยากจะบอกคือผมได้ไปเจอ spawner ซอมบี้ด้วยก็ได้พวกของต่างๆมาเยอะมากเลย นี่ ได้พวก name tag ซี ดี saddle อ่า แล้วก็ระหว่างทางที่ไปหาตัดไม้ก็ได้เจอแบบ Master Ball ที่อยู่ในซุ้มที่เป็น ต้นไม้นะ ที่เป็นต้นไม้ล้อมรอบก็ได้นี่มา Metal Coat ผมก็ยังไม่รู้นะว่ามันทำอะไรได้ เดี๋ยวผมลองไปหาข้อมูลอีกทีนึง อ่า เราก็มาเผาแอปพลิคอนกันดีกว่า อ่า ทานทานทาน ตอนนี้ฝนก็ตกหนักมาก ช่วงนี้กรุงเทพฝนตกหนักมากเลยนะ ทั้งในเกมทั้งในชีวิตจริงเลย ฟ้าผ่าดังมากนี่ โอ้โห เหมือนกับชีวิตจริงตอนนี้เลย เราทำเพิ่มอีกสักหน่อยดีกว่า ผมไม่ค่อยอยากอัดให้ดูเพราะมันก็ค่อนข้างน่าเบื่อพอสมควรเลยนะ เวลาที่ลงไปขุดเหมืองเนี่ย ใช้เวลานานพอสมควรแล้วก็ ขุดเดิมๆซ้ำๆไปเรื่อยๆ คงจะเบื่อกันเลยไม่ได้อัดมาให้ดูกัน อ่าก็ไม่เป็นไรนะ ก็ออกมาทำ ทำเป็น anvil ใช่ไหม ทำยังไงวะ ผมรู้สึกว่าลืมไปละอย่างนี้ใช่ไหม เอ ทำยังไงวะ อ่าก็หลังจากไปหาข้อมูลมา ทำอย่างนี้นี่เอง ก็รู้แล้ว ประมาณนี้ ใช่ไหมวะ เอ๊ะ ผมดูผิดแน่เลย อ่า นี่ไงได้แล้ว anvil หรือแท่งตีเหล็กของเรานั่นเอง ที่จะมาทำ โปเกบอลดิส ไว้นี่แล้วกัน อ่า ก่อนอื่นก็ต้องทำ ค้อนด้วย อ่า อยู่ไหนวะไม้ อ่า นี่ บอลที่ผมจะใช้หลักๆ ก็น่าจะเป็น Ultra Ball กับ Great Ball นะ ก็ได้ไปดูวิธี craft มาแล้วล่ะ ว่า craft ยังไง ป่ะ Iron Hammer โอเค ไปดูที่ปิ้งไว้ดีกว่า ชมพู สีขาว สีเหลือง แล้วก็สีดำเยอะมาก สีเขียว อ่า เก็บไว้ในนี้ดีกว่า ผมว่าเราทำใหม่ดีกว่า เฮ้ย เอามาทำไมโก กล่องใหม่เลย จะได้แยกง่ายๆ จะได้ไม่สะสม ไม่ใช่สิ ไม่สะสมอะไร ไม่สะสม เอ้ย ไม่สับสน อ่า ได้ไม่สับสน ก็เอาไว้ตรงไหนดีวะ อ่า ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ แล้วผมจะบอกอย่างนึงคือได้เตียงนอนมาแล้วนะ แต่เตียงนอนผมก็ เอามาจากตรงนั้นที่แหว่งๆไปเนี่ย เป็นขนแกะ ก็ทำได้เหมือนกัน ก็เซฟไว้ เวลาตายจะได้ไม่นั่น นอนได้ด้วย มันก็นอนเลยละกัน ปะ เช้าแล้ว ฝนก็ยังไม่หยุดตก หรือหยุดแล้วอ่ะ อ่ะ ฝนหยุดแล้วนะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ที่ใช้ก็น่าจะเป็นแบบ สีน้ำเงิน แล้วก็สีดำ สีแดง สีเหลือง แค่นี้แหละที่ใช้ ที่เราต้องการใช้จริงๆ เพิ่มเหล็กก่อน อ่ะ ไปขอสีน้ำเงินต่อเลย ไม่ใช่สีน้ำเงิน ก็น้ำเงินนะ สีออกฟ้าน้ำเงิน น้ำเงิน เหมือนกัน ไหนว่า อ่ะ ก็ประมาณนี้นะ ชึบ โอเค ได้มาแล้ว Ultra Ball Disc ก็อันอื่นก็ต้องเอาไปตี ใช้ค้อนตี อ่ะก็ได้ออกมาเป็น Ultra Ball Disc หรือส่วนหัว ของ Ultra Ball นั่นเอง ก็ตีไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะเสร็จ ก็หนึ่งทีสองสามสี่อ่าสี่กิ้งก็จะได้มา โอเค งั้นแล้วก็มาทำบอลเป็น Ultra Ball กันดีกว่า ยังไม่ได้นั่นเลยฮะ ต้องรอสีฟ้าก่อน ออกไปดูดีกว่า มีอันไหน เพิ่มมาหรือเปล่า อ่า ได้สีดำ เยอะมาก สีเหลืองผมว่าผมว่าสีเหลืองไม่ปูดีกว่านะ เพราะสีดำเยอะมากเลย แต่สีเหลืองไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ อ่า โอเค ปลูกเพิ่ม ปลูกเพิ่ม อ่ะ โตต่อหน้าเลย อ่า น่าจะได้แล้วล่ะ ที่ปิ้งไว้ ชิป โอเค อ่ะ ทำไมไม่ได้ อ๋อ เรดปี้คอนผมยังไม่ได้เอาไปเผาเลย ไปเผา เอานั่นแหละ เผาปิ้งคล้ายๆกัน อ่า ก็รอสักหน่อยนึง ก่อนเดี๋ยวเราก็มาทำเป็น นี่ก่อนดีกว่า ที่ใช้ร่อน ทำเป็นส่วนล่างของ โปเกบอล อ่ะ ก็ไปตีต่อเหมือนเดิม โอเค ก็ได้มาแล้วห้าอัน แล้วก็ ทำ button ปุ่มกดนั่นเอง ใช้อะไรวะ ใช้หินนะ ใช่ไหม น่าจะใช้หินทำ เฮ้ย เอ๊ะ ทำยังไงวะ หรือว่าต้องเอาหินไปเผาก่อน ใช่ไหมวะ อ่า สีดำ ใช่หรือเปล่าวะ อ่า ได้บัตทอนมาแล้ว มาลองคราฟกันเลย อย่างนี้ใช่ไหม อ่าโอเคได้ Ultra Ball มาแล้ว ทีนี้เราก็ไปจับอะไรอย่างอื่นได้แล้วเอ้ยลองพาดู อ่า โอเค ในที่สุดก็ได้มาแล้ว Ultra Ball ก็ทำให้หมดเลยแล้วกัน อ่า Red Apricorn ก็ปิ้งเสร็จแล้ว ก็มาทำเป็น Great Ball กันเลย โอเค ทำนี่ให้หมดก่อนดีกว่า ไหนว่าสวิตช์อ๋อยังไม่ได้ทำสวิตช์ อ่าได้มาทั้งหมดสี่ลูก Ultra Ball คุณภาพดีที่สุด รองจาก Master Ball ถ้าไม่นับบอลเฉพาะทางนะ หรือว่าผมผิดอะไรก็ บอกกันด้วย ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ โอเค อ่ะครบละ ก็ใช้เวลาพอสมควรเลยนะ กับการ ทำนี่ นั่งตี ให้เป็นรูปเป็นร่าง ก็ใช้เวลาไปพอสมควรมาทำ Great Ball กันเลยดีกว่า สิบสอง ลูก สวิตช์อยู่ไหนว่า อ่า ไม่ใช่สวิตช์ button โอเค เราได้ Great Ball มาอีก สิบสอง ลูก ก็รวมกันเป็น สิบหก ลูก ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควร part นี้ก็ ยังไง เรามาเก็บนี่เพิ่มกันหน่อยดีกว่า โบกให้มันเยอะๆไปเลย อ่า เราก็ได้ Apricorn มาเยอะพอสมควรเลย ก็เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยทำทีหลัง อ่ะเก็บของให้เรียบร้อย จัดให้เป็นหมวดหมู่ให้ดี ทำอีกกล่องไว้เป็นโปเกดิสดีกว่า ใส่พวกวัตถุดิบ อ่ะ ผมว่าใส่ในนี้ดีกว่านะ ก็ได้เหมือนกัน อ่ะ วันนี้เราก็ทำอะไรไปเยอะพอสมควรเลยทีเดียว ก็สำหรับ part นี้นะครับ ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ part หน้าเราคงได้ไปออกผจญภัยจับโปเกมอนกันจริงจังๆแล้วล่ะ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ